สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดมินเล่าเรื่องดาวครึ่งเดือนหลัง กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้ฟัง ซึ่งก่อนหน้านี้แอดมินทำเกี่ยวกับเรื่องของพระเสาร์ถอยหลัง ในเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีพิจิกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะสรุปให้ฟังสั้นๆ แต่ก็อยากให้ไปฟังนะคะในคลิปดาวที่แอดมินทำให้แล้วเดี๋ยวจะแนบลิงก์ให้ทางท้ายนะคะ ว่าเรื่องของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยส่วนมากมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินที่มันไม่มันมีปัญหากันอยู่ ถามว่ามีปัญหากับใครก็จะมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่ทำสัญญาร่วมกัน เพราะว่าพระเสาร์เดินถอยหลังในสี่เดือนเนี้ยนะคะ อาจจะมีปัญหาหรือทำทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินในลักษณะที่ไม่เป็นดั่งใจ ถ้าพระเสาร์ถอยหลังก็อาจจะมีโอกาสขายบ้านที่ดินทรัพย์สินในตรงนี้คือจำพวกสินทรัพย์ในแบบที่มันเคลื่อนที่ยากนะคะ หรือรถอาจจะมีโอกาสขายบ้านขายรถขายอะไรแบบนี้ได้ มีเกณฑ์อย่างนั้นถึงจะมีเกณฑ์ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นสรุปสั้นๆ แล้วก็เรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีพิจิก ตอนที่พระเสาร์ถอยหลังก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของข้อกระดูกอะไรแบบนี้นะคะ ฟันนะคะ เรื่องของการอักเสบผิวหนังอะไรพวกนี้ต้องระวัง ทีนี้ ในครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนะคะ มันจะมีดาวที่ขยับอยู่สองดวง ก็คือดาวพระอาทิตย์นะคะ ขยับเข้ามาในวันที่ประมาณวันที่สิบเจ็ด แล้วก็พระพุธวันที่ยี่สิบสามนะคะ พุธเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ย ตำแหน่งดีมากนะ ทั้งพุธและทั้ง ทั้งพุธและทั้งพระอาทิตย์เลยเป็นมหาจักรทั้งคู่ แต่พระพุธเนี่ยเป็นราชาโชคเพิ่มมาด้วย เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย เรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะคะ เรื่องของหน้าที่การงาน ในเดือนนี้จึงค่อนข้างที่จะมั่นคง ค่อนข้างที่จะส่งเสริมให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จ ในทิศทางที่ค่อนข้างดีและปลอดโปร่งนะคะ ในเรื่องของการทำงาน เพราะฉะนั้นอะอย่าง เจ้าชะตาบางคนเนี่ย ดาวมรณะแรงมาก มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน จบจากงานเก่าไปเริ่มต้นงานใหม่ จบจากที่เรียนเก่าไปเริ่มต้นที่เรียนใหม่ แต่ในลักษณะที่เพิ่มพูนขึ้น ดีขึ้น ประสบความสำเร็จขึ้น งานต่างๆที่ไปรับบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันหนักหน่อย แต่นั่นคือราชาโชคด้วยและมหาจักรด้วยนะคะ ในส่วนตรงนี้เจ้าชะตาอาจจะไปเกี่ยวข้องกับงานวิชาการ หรือบางคนต้องทำงานวิชาการมากหน่อยเพื่อที่จะได้รับตรงนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการค้นคว้า เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารตัวหนังสือ บางคนไปเกี่ยวข้องกับงานที่มันต้องเขียนหนังสือต้องเจรจาต้องพูด ต้องไป present ก็ได้ เพราะพระพุทธเป็นเจ้าแห่งการเจรจา เป็นเทพแห่งความฉลาดและมีปัญญารอบรู้ มาอยู่ในเรือนพระอาทิตย์ก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้พูดอะไรก็ตามล้วนประสบความสำเร็จทั้งสิ้นนะคะ แต่ทีนี้ตัวตนเนี่ยเป็นอริกับเรือนการงาน เป็นอริก็เหมือนอาจจะมีความขัดแย้งกับเรื่องของหน้าที่การงานตัวเอง มีความเครียดและมีความรู้สึกว่า ไม่อยากทำงานตรงนี้ แต่อารมณ์เนี้ยมันจะต้องมาก่อนพระพุธขยับ คืออาจจะมาตั้งแต่ต้นเดือน ไม่อยากจะทำงานตรงนี้นั่นนี่นั่น พอพระพุธขยับปุ๊บในวันที่ ยี่สิบสาม ในเรื่องของอารมณ์หรือความเครียดหรือความไม่เห็นด้วยในการทำงานในช่วงระยะเวลาเนี้ยมันผ่อนคลาย พระศุกร์ก็ ก็อยู่ตรงนั้นในระยะเวลาที่ผ่อนคลาย เจ้าตาบางคนมันจึงเหมือนมีเรื่องขัดแย้งกับทั้งเรื่องหน้าที่การงานและทั้งครอบครัวก็คือคู่ครองคนรัก มีเรื่องของการปะทะพูดคุยกัน อาจใช้ความรุนแรงนะคะ แต่เมื่อพระพุธย้ายมาวันที่ ยี่สิบสาม หลายสิ่งหลายอย่างมันปรับตัวเข้า คนที่ไม่มีคู่ครองถามว่าจะไปทะเลาะกับใครทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานนั่นแหละค่ะ ไม่เห็นด้วยกับเจ้านาย ปัตตานียังหมายถึงเจ้านายก็ได้นะคะ คนที่ทำงานคู่กันก็ได้ คนที่เป็นคู่แค้น คนที่เป็นคู่ความ คนที่เป็นคู่สัญญา คนที่เป็นเพศตรงข้ามที่ทำงานร่วมกัน หรือคนที่เป็นเพศตรงข้ามที่เข้ามาในชีวิตของเจ้าชะตาแบบเด่นๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน เขาเรียกคู่หูนั่นเองนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็มีการขัดแย้ง แต่สำหรับบางคนที่ทำงานกับครอบครัว ทำงานกับคู่ครองนะคะ โอกาสขัดแย้งตรงนี้ก็มี แต่สุดท้ายแล้วในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมทุกสิ่งทุกอย่างจะปรับจูนเข้ามา เกิดความสำเร็จ เกิดโชคลาภใน ในเป้า ไม่ใช่โชคลาภนะคะ ลาภะนี่ต้องบอกว่า ดาวลาภะที่เข้าสู่ภพเรือนกัมมะนั่นคือโชคลาภความสำเร็จในเรื่องของการงาน แต่ดาวการงานที่เข้าไปอยู่ในภพเรือนสู่ภะเนี่ย แปลว่าเจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จเพราะมีผู้ใหญ่หนุน ในลักษณะที่เขามองเห็นว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนมีน้ำอดน้ำทน เป็นคนที่ได้ดีเพราะว่าผู้ใหญ่ มันเป็นผลต่อเนื่องมาจากที่เจ้าชะตาตั้งอกตั้งใจทำงาน ช่วงระยะเวลานี้เหมือนที่แอดมินบอกนะมรณะเข้ากรรมะกรรมะไปเข้าสู่ภะโอกาสของคนเรียนที่เปลี่ยนที่เรียนในลักษณะที่เปลี่ยนไปดีขึ้น อยู่ในประเทศไปเรียนต่างประเทศ อยู่ในจังหวัดที่ไกลๆมาเข้ามาเรียนในกรุงเทพ หรือเปลี่ยนทิศทางในเรื่องของการศึกษาและจังหวัดที่อยู่ รวมถึงเรื่องหน้าที่การงานด้วย ช่วงระยะเวลานี้หลายคนนะคะ มีเพื่อนต่างถิ่นต่างแดน มีเพื่อนต่างภาษา อาจเจรจากันผ่านทางไซเบอร์ทางออนไลน์ ประสบความสำเร็จเพราะประคับประคองและช่วยเหลือกัน บางคนมีเพื่อนเป็นครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยนะคะ บางคนมีเพื่อนเป็นนักธนาคาร คือเพื่อนเนี่ยจะอำนวยความสะดวกและเป็นประโยชน์กับเรื่องของหน้าที่การงานของเจ้าชะตา ช่วงระยะเวลานี้คุณเกี่ยวพันกับเรื่องของบ้านรถที่ดินทรัพย์สินแบบแยกไม่ออกเลย ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีหลายๆเรื่องที่คุณจะต้องไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน ไปซ่อมแซมบ้าน ไปขยับขยายบ้าน ไปดูแลบ้าน หรือไปข้องเกี่ยว ในเรื่องบ้านเนี่ยไม่ใช่แค่อสังหาริมทรัพย์เท่านั้น ยังเป็นพันธุก็คือเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรที่เกี่ยวพันกันทางสายเลือด ก็จะต้องไปข้องเกี่ยวจะต้องไปดูแล ในครึ่งเดือนหลังจึงเป็นจังหวะที่เจ้าชะตามีโอกาสที่จะอยู่กับครอบครัว หรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเยอะกว่าปกตินะคะ บางคนก็เดินทางกลับบ้านนะคะ มีโอกาสอย่างนั้นเช่นเดียวกันนะ เหมือนกับแอดมินจะทายแค่ว่าจะต้องจากบ้านไปจะต้องไปไกลจะต้องเดินทางไกล บางคนอยู่เมืองนอกก็ได้ได้กลับบ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะดาววินาศเนี่ยก็เดินถอยหลังเหมือนกัน เข้าสู่ภพเรือนสู่พักกลับมาหาคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีความสุขดีอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากพระพุธเข้า พระอาทิตย์เป็นมหาจักรในเรือนสู่พระ อธิบายไปแล้ว เดี๋ยวแอดมินจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการแยก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของตัวเองในช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีพิจิก เอาเรื่องตัวตนก่อน ลัคนาราศีพิจิกในช่วงระยะเวลานี้มีบางครั้งที่คุณเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องของหน้าที่การงานในแบบที่ตัวเองไม่ได้ประโยชน์ เอาตัวเข้าไปบัง มีปัญหาในเรื่องหน้าที่การงานแทนคนอื่น รับอาสาจนกระทั่งตัวเอง เหนื่อย ตัวเองยาก ตัวเองลำบาก ตัวเองถูกเข้าใจผิดนะคะ ดังนั้นเจ้าชะตา ช่วงระยะเวลานี้ แอดอาจจะไม่ได้บอกให้เจ้าชะตาเพลาๆนะ เพราะทิศทางของดาวมันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าขอให้รอบคอบรัดกุมในการช่วยเหลือคนอื่น เพราะมีผู้ใหญ่มองอยู่ มันเป็นการช่วยเหลือที่เจ้าชะตาต้องไม่เอาตัวเข้าไปแทรก เช่น เช่น ถ้าสมมุติเจ้าชะตาเอาตัวเข้าไปแทรก เอาตัวเข้าไปรับผิดชอบเวลาเรื่องนั้นๆมันมีปัญหาขึ้นมา คนที่มีปัญหาไม่ใช่คนเจ้าของเรื่องแต่เป็นเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นการจะช่วยเหลือใคร ต้องดูกำลังของตัวเองและไม่เข้าไปยุ่งจนกระทั่งเรื่องนั้นมันกลายมาเป็นเรื่องของเรานะคะ ตัวตนของเจ้าชะตาในระยะเวลานี้เป็นคนใจดีแหละ ตนุเข้าสู่ภพเรือนอริแล้วเป็น อ่า ตนุเข้าสู่ภพเรือนกัมมะแล้วเป็นคู่ศัตรูเนี่ย ก็คืออยากช่วยอยากทำงานอยากทำให้เขาแบบ อ่า ไม่มีปัญหาเนี่ย เป็นคนใจกว้างรู้นะคะ แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มันอาจจะทำให้วัวพันหลัก ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีปัญหา ช่วงระยะเวลานี้คุณเป็นคนเคร่งเครียดกับงานอยู่แล้วด้วยนะคะ บางทีไปช่วยเพราะว่ารำคาญเขาทำงานช้าหรือเปล่า งานมันเกี่ยวพันกันหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้ ดังนั้นต้องระวัง การที่มีลักษณะที่ดาวตนุรักษ์เข้าสู่ภพเรือนการงานแล้วเป็นอริอย่างนี้นะ มันแปลว่ามันมีคนพร้อมที่จะทำให้เจ้าชะตาเดือดร้อนในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็การทำงานที่จู้จี้จุกจิกเกินไป ตึงเกินไปหย่อนเกินไปไม่เป็นผลดีกับตัวเจ้าชะตาและคนที่ทำงานด้วย รวมถึงโอกาสป่วยเจ็บไข้ด้วยเรื่องของโรค ออฟฟิศซินโดรมก็มา ดังนั้นระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้คืออารมณ์ตัวตนในเดือนนี้อยากแต่จะทำกับแต่งานทั้งนั้นนะคะ ไม่อยากจะไปทำอย่างอื่น แล้วมันส่งผลอะไร เดี๋ยวมันจะส่งผลไปถึงเรื่องของความรักคู่ครองที่เจ้าชะตาเนี่ยไปขัดแย้งเพราะว่ามันไม่มีเวลานะคะ ต่อไปเรื่องของ ตัวตนการงานเลยนะ เมื่อกี้ควบคู่กันคืออยากจะทำงานอย่างเดียว การงานของเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอดทนทำงานต่อสู้ดิ้นรนเยอะมาก กรรมะเข้าสู่ภพเรือนสู่พระในลักษณะเป็นมหาจักร แสดงว่าสิ่งต่างๆที่พยายามมาอดทนมา ตอนนี้ออกดอกออกผล หลายคนได้รับนะคะ ความเมตตาจากผู้ใหญ่ หลายคนได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องเงินเดือน ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานที่พิสูจน์ตัวเองมานะคะ การทำงานเจริญรุ่งเรืองดีนะคะ แล้วยิ่งมีพระเกศเข้านี่ก็ต้องบอกว่าผู้ใหญ่และเจ้านายของเจ้าชะตาก็อยู่ในทิศทางที่เจริญรุ่งเรืองจนกระทั่งสามารถช่วยเหลือให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จ ขยับสนับสนุนผลงานสนับสนุน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณ นะ ช่วงระยะเวลานี้หยิบจับทำอะไร ถูกตาต้องใจผู้ใหญ่ ยกเว้นคุณมีพระอาทิตย์เป็นกาลีจรนั่นแหละ หลายๆสิ่งมันจะไม่เกิดขึ้น มันก็จะเป็นประมาณว่าขัดใจขัดตาผู้ใหญ่ ทำอะไรก็ต้องพยายามมากกว่าคนที่ดาวเขาเดินปกติ ดาวเขาเป็นมหาจักรนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินของเจ้าชะตานะคะ ดาวการเงินของคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพเรือนอริ รับเป็นราชาโชคนะ อาจจะต้องบอกว่าลัคนาราศีพิจิกเนี่ย มีเรื่องของการใช้จ่ายเงินค่อนข้างมากก็แน่นอนเพราะว่ามันไปเกี่ยวพันกับเรื่องของบ้าน เกี่ยวเกี่ยวพันกับเรื่องของหนี้สินที่ผ่านๆมา มันเหมือนกับว่าช่วงระยะเวลาเนี้ย งานทำงานเพื่อให้ได้เงินมาแล้วไปใช้หนี้ แต่ถามว่ามันจะมีโอกาสปลดหนี้ไหม ดวงก็มีลักษณะที่ได้เงินทองมาค่อนข้างมาก บางคนมีเรื่องของการขายบงขายบ้านแล้วไปปิดหนี้ก็มีนะคะ มีลักษณะที่ว่ามีโอกาสใช้หนี้ใช้สินให้มันจบๆไปในช่วงระยะเวลานี้ได้นะคะอาเจ้าตาอย่าห่วงหนี้นะ มีเงินปิดหนี้ มีเงินใช้หนี้ ในช่วงระยะเวลานี้เงินจะเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เจ้าชะตาสามารถขยับขยาย แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนก็ได้ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนอริ น่าจะไปทำงานที่มันเกี่ยวกับเรื่องของเงินน่ะ แอดก็ไม่รู้นะว่ามันมีการลงทุนอะไรบ้าง แต่มันจะต้องมีบริษัทประเภทที่ว่าปล่อยเงินกู้หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันขายหุ้นน่ะ ลองไปดูนะคะ ถ้ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อเนี่ยก็โดดเด่นอยู่ เพราะว่าลักษณะของการเก็บเงินเจ้าตาก็ต้องเป็นแบบนี้ ช่วงระยะเวลานี้เก็บเงินไม่อยู่เลย ถ้าจะเก็บเงินอาจจะต้องไปใช้บัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วมีวินัยกับตัวเองจนกว่าจะได้ทองตรงนั้น หรือเก็บเงินในแบบที่ว่า ยี่สิบสี่ เดือนฝากประจำ ทำตรงนั้น เพราะช่วงระยะเวลานี้มีเงินจ่ายออก มีเงินจ่ายออกนะคะ ดวงของเจ้าชะตาเนี่ยขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน การทำงาน การทำสัญญาค่อนข้างโดดเด่นอริยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศ เกี่ยวกับยา เกี่ยวกับหมอ เกี่ยวกับทนายความ เกี่ยวกับกฎหมาย พวกเนี้ยได้ เกี่ยวกับเรื่องของงานที่มันหนักอะ ประเภทมีเหงื่อออกอะ การทำงานในแบบเป็นตำรวจทหารก็ดี ปรากฏว่าดี เกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานในแบบที่ขายประกันขายทุกสิ่งทุกอย่างคือมีปัญหา อาริแปลว่ามีปัญหา งานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาก็ได้นะคะ คุณจะเป็นผู้จัดการแผนกแก้ปัญหาสักแผนกหนึ่ง ลองพิมพ์มาให้แอดมินดู หรือคุณวิเคราะห์นโยบายและแผน คุณเป็นแผนก support อ่า พนักงาน คุณ เอ่อ แผนกทรัพยากรมนุษย์ใช่ไหม ทรัพยากรบุคคลใช่ไหม แบบนี้ค่ะ ก็ได้ ก็ ก็ออกในทิศทางที่ประสบความสำเร็จ คือมัน เป็นหน่วยงานที่ต้องต่อสู้กับปัญหา รับรู้ปัญหา แก้ไขปัญหา จัดการปัญหา หรือแม้แต่หน่วยงานที่มันเกี่ยวกับ เรื่องของการเบิกจ่ายทั้งหมดอ่ะ จะเป็นหน่วยงานเกี่ยวกับการเงิน หรือจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ อ่ะ พัสดุ จัดการนับพัสดุคงเหลืออะไร แอดก็เรียกไม่ถูกแล้วนะ นะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาลองดูซิว่างานเราเกี่ยวพันไหม ถ้าดูง่ายๆ ถ้างานเรามันเกี่ยวพัน ออนไลน์ไซเบอร์ แล้วก็การแก้ปัญหาทั้งหลาย ทิศทางมันจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ เงินทองมันก็จะไปในทิศทางที่ดี มีช่องทางในการทำมาหากินมากขึ้น ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย การเงินมันจะต้องจัดระเบียบนิดหน่อยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้มันเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานมากเกินไป ระวังการขาดสภาพคล่องในบัญชีของตัวเองนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ถ้าถามว่าอืมมีโอกาสไหมเกี่ยวกับเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีพอประมาณ แต่มันอยู่ในเรือนอริไง มันโชคลาภความสำเร็จอะนะคะ หรือการเงินนะมันอยู่ในเรือนอริ มันต้องเหนื่อยอะ สมมุติว่าถูกหวยก็ต้องมีเรื่องของการแก้ปัญหา มีเรื่องของการต้องแบ่งกันให้ถูกต้องนะคะ มีเรื่องของการขัดแย้งอย่างเงี้ยนะคะ เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์นะ แล้วมันก็เป็นช่วงนี้มันเป็นเกือบทุกลัคนาราศีอะ เพราะว่าพฤหัสมันไปอยู่ในราศีเมษอะนะคะโดนบันดาลเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภความสำเร็จในราศีเมษมันร้อนนะคะ มันร้อนใจนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของความรัก ความรักในลัคนาราศีพิจิกนี่ต้องบอกว่ามฤตยูเล็งอะนะคะ เอ่อ ชาวลัคนาราศีพิจิก นอกจากมฤตยูเล็งแล้ว พระศุกร์หรือว่าเจ้าเรือนคนรักเนี่ยเดินถอยหลังนะคะ คนรักก็จะมีลักษณะที่แบบเครียด หดหู่ เก็บตัวได้ เพราะเขาถอยหลังเข้าไปอยู่ในภพเรือนสู่พระ ยุให้ปฏิบัติบูชาภาวนาบูชาเลยค่ะ ช่วงระยะเวลานี้เพราะเขาต้องดูแลตัวเองเกี่ยวกับมฤตยูเข้า จริงๆมฤตยูมันไม่ได้แผลงฤทธิ์ตลอดเวลาหรอก แต่มฤตยูทำให้สมองเขาสดใสนะ ทำให้เขาเป็นคนที่ฉลาดเฉลียว หรือว่ามีวิธีการคิดอะไรบางอย่างที่แปลกไป มฤตยูทำให้เขาเป็นเด็กลงก็ได้ อยากกลับไปทำอะไรที่ตอนเด็กๆไม่เคยทำก็ได้ ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ ลองดูเพราะว่าตัวเองก็เป็นอริกับหน้าที่การงานมีปัญหาในเรื่องการงานต่อสู้ในเรื่องการงานอยู่ส่วนเจ้าเรือนปัตตานีหรือว่าคู่คู่ครองคนรักดาวก็ถอยหลัง หน้าดำต้องต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานต้องเหนื่อยกับการงานเครียดในเรื่องการงานนะคะ เจ้าชะตาก็ ดูแลกันไปเพราะในส่วนของแอดมินมองแล้วว่ามันก็ไม่ได้แบบหนักเท่ากับลัคนาราศีอื่นที่เขามีพระราหูพระเสาร์เล็งนะมฤตยูอยู่ตรงนี้ก็เรื่อยๆมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของคู่ครองคนรักว่าอยู่ดีๆเขาก็อยากอิสระเขาก็ไม่อยากทำงานเขาก็อยากไปเที่ยวหรือว่าเขามีความความเปลี่ยนแปลงในตัวเองแบบเขาสนุกขึ้นเขาเป็นเด็กขึ้นนะคะ มีทั้งความเครียดมีทั้งความสนุกเห็นไหมชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องรับมือหนักหน่อยสำหรับคนที่มี แฟนเนี่ยมีดาวมฤตยูเข้าอยู่ก็ต้องต่อสู้กับอารมณ์ของคู่ครองคนรักมฤตยูเป็นดาวอารมณ์นะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็พิจิกเนี่ยแอดว่ารับบทหนักอยู่นะตัวเองเป็นอริกับการงานคู่ครองคนรักก็มีเรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างสูงใช้อารมณ์ที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นธรรมะ ความสงบ การปฏิบัติ สิ่งต่างๆที่แอดมินบอกไม่ใช่แปลว่าปลงนะแต่มันแปลว่าการรู้ทันตัวเอง การรู้ทันตัวเองการปฏิบัติบูชาการภาวนาบูชาหรือการนั่งสมาธิหรือการมาทางธรรมะไม่ได้แปลว่าคุณโกรธไม่ได้นะคะ โกรธได้ แต่คุณจะมีสติแล้วรู้ทันบางคนอีกสามชั่วโมงถึงจะรู้ว่าเอาเมื่อกี้นี่โกรธมากเกินไปแต่พอคุณปฏิบัติคุณจะค่อยๆรู้เร็วขึ้นรู้ในหนึ่งชั่วโมงรู้ในครึ่งชั่วโมงรู้ในห้านาทีรู้ในห้าวินาทีและรู้ทันทีที่โกรธว่าเอ้า โกรธอีกแล้วโกรธทำไมเนี่ย พอรู้ทันตัวเองอย่างนี้นะคะมันจะเหมือนพิจารณา การพิจารณาในลักษณะที่รู้ทันตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่ใช้เวลานานนะคะมันจะมีสติปึ้งมาเลยว่าไอ้โกรธเรื่องนี้มันไร้สาระจังเลยอะไรแบบเนี้ย โอ้เรื่องมันก็แค่นี้เองจริงๆบางเรื่องที่ชาวลัคนาราศีพิจิกโกรธเป็นเรื่องเล็กน้อยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ตามใจคุณนะช่วงระยะเวลานี้กลายเป็นคุณต้องตามใจเขา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอาจจะเป็นเขาตามใจคุณก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นดูดีๆพิจารณาดีๆว่าตัวเองโกรธหรือมีอารมณ์เสียกับคู่ครองคนรักในเรื่องอะไรนะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ว่าจะโกรธหรืออะไรยังไงนะมีโอกาสที่จะได้รับ บางสิ่งบางอย่างจากคู่ครองคนรักนะคะเพราะว่าเขาเป็นคู่สมพลอยู่ในเรือนการงาน เขาจะเอาอะไรมาให้เจ้าชะตานะคะ แล้วก็สำหรับคนมีแฟนนะ คนมีแฟนยังไม่ได้แต่งงานกันก็มีโอกาสจะได้รับของขวัญของฝากของสวยของงามส่วนคนที่ไม่มีใครเลย มีแต่งานก็จะพบเจอใครบางคนเข้ามา ในเรื่องของการทำงานติดต่อประสานงานและพบเจอกันแล้วก็ให้คำปรึกษาอะไรต่างๆเป็นคนที่อายุมากกว่า แต่ถามว่า ปักใจเลยได้ไหมแอดก็ดาวมันถอยหลังอะอย่าเพิ่งปักใจดูๆกันไปก่อนว่า คนเนี้ยที่เข้ามาแบบดีอย่างเงี้ยให้คำปรึกษาแบบนั้นแบบนี้เนี่ย มีคู่ครองคนรักหรือยัง เพราะจังหวะของพระศุกร์เนี่ยไปอยู่กับดาวพระอังคาร ในลักษณะที่เวลาดาวคู่เนี้ยคู่กันไม่ว่าจะในเรือนไหนก็ตามแอดจะเตือนว่ามันมีความกล้าเสี่ยงในเรื่องของเพศ กล้าเสี่ยงในเรื่องของความรัก กล้าเสี่ยงในเรื่องของความสัมพันธ์ข้ามคืน กล้าเสี่ยงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ ผิดศีลธรรม ดังนั้นดูดีๆนะคะ น้องๆ สาวๆนะคะ แอดมินเป็นห่วงต้องดูดีๆ เพราะบางครั้งไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่ไปอยู่ในสถานการณ์ที่สองต่อสอง อยู่ในสถานการณ์ที่ถูกปลุกปั่นให้ทำผิด ดังนั้นก็ต้องประคับประคองใจตัวเองดีๆนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วก็จะได้ แบบผ่านช่วงเวลานี้ไปแบบสวยๆนะคะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพลัคนาราศีพิจิกให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของความดันนะคะ ไม่ว่าดันต่ำดันสูง พฤหัสอยู่ในเรือนอริ ช่วงระยะเวลานี้ต้องระวังในเรื่องของความดันมากที่สุด นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการอักเสบในเรื่องของผิวหนังพระราหูนะคะ แล้วก็อื่นๆไม่มีอะไรละ เป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆนะคะ จัดการในเรื่องของอารมณ์ได้ หลังวันที่ สิบแปด สิงหาจะร่าเริงสุดๆเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าข้างแล้วก็เป็นใจให้กับเจ้าชะตา ช่วงระยะเวลานี้อย่าลืมนะ ปัญหาในเรื่องของบ้านในเรื่องของที่ดินในเรื่องของทรัพย์สินอาจจะต้องจับตามองอยู่ใน สี่ เดือนนี้ทำอะไรรู้สึกว่าจะยังไม่ค่อยสำเร็จเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินทรัพย์สินนะคะ ต้องดูแลดีๆ ถ้าเกิดคุณต่อเติมบ้านขยับขยายบ้านต้องเฝ้าต้องจ้องนะ อาจจะได้ช่างที่ไม่ค่อยดี หรือทำแล้วไม่ได้อย่างใจไม่ได้ตามแบบนะคะ เรื่องที่ดินเรื่องทรัพย์สินเรื่องที่ต้องเจรจา ถ้ามันพัวพันผูกพันกันมาเนี่ย ก็ลองดูนะคะว่ายอมหักไม่ยอมงอ กับยอมงอแล้วไม่ต้องหักเนี่ย อันไหนมันดีกว่ากัน หรือว่าเจรจากันโดยที่แบบว่าต่างคนต่างไม่เสียเปรียบกันน่ะนะคะ แต่ส่วนมากลัคนาราศีพิจิกจะนักเลงนะ จะแบบว่าบางทีก็ไม่อยากพูดเยอะ ถ้าเป็นแบบในหมู่ญาติด้วยกันน่ะ ก็อาจจะรู้สึกว่าเออให้ให้ไป ยอมยอมไป อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ให้ครึ่งเดือนหลังของคุณสดใสซาบซ่า มีความสุข แก้ไขปัญหาต่างๆได้ ไม่ว่าเรื่องความรัก เรื่องของบ้านช่องที่พระเสาร์ถอยหลังอยู่ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของลาภผล ที่พระพุธเป็นมหาจักรและราชาโชค พระอาทิตย์เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนสู่พระ ประสบความสำเร็จมากๆเลย ขอบพระคุณมากที่ support กันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ